ถ้าน้องบ่มีคนฮักอยากให้น้องมาฮักนำกันอยากให้น้องมาฮักอ่ำหล่ำยึกยักยึกยัก
ได้อ ไม่กองเฟืองไงเด้อ
โอ้ยเว้าให้เขาหลายเฮ็ดปานตัวบ่เคยจูดนี่
มาต่อต่อต่อ
เมื่อกี้ฮอดใส่วะ
มือว่าน
เอาเริ่มใหม่เลย แต่ แต่ดีแด แต่ดีแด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  แต่ดีแด แต่ดีแด แต่ดีแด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 
มือว่านนี่มือว่านนี่มือว่านนี่เจ้าไปใส่มาคนนั่งอยู่เทียงหน้าเป็นหยังจึงบ่แว
แต่ดีแดแมน เมื่อวานนี้ข่อยนางอยู่เถียงนาข่อยเห็นเจ้าจูงควายมาเป็นอย่างคือโบแว
ใช่
เริ่มใหม่เออ
แต่เอ้ย
เริ่มใหม่
มือว่านนี่มือว่านนี่มือว่านนี่คนนั่งอยู่เทียงหน้าเห็นเจ้าจูงควายมาเป็นหยังจึงบ่แว
แต่ดีแดแต่ดีแด แต่ดีแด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 มือว่านนี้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 เจ้านางอยู่เถียงหน้าข่อยจูงควายมาเลยบ่ได้แว แต่ดีแดแต่ดีแดแต่ดีแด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 
ควายของเจ้าควายของเจ้าควายของเจ้าก็จังว่าควายของเจ้าควายของเจ้ามีอยู่จักขาตัวที่เจ้าจูงมาเป็นควายผู้หรือควายแม่
แต่ดีแด แต่ดีแดแต่ดีแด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 ควายของข่อยควายของข่อยควายของข่อยก็จังว่าควายของข่อยมีอยู่สี่ขาควายของข่อยละมีอยู่สี่ขาตัวที่ข่อยจูงมามันนั่นเป็นควายแม่เอ้ยแต่ดีแดแต่ดีแดแต่ดีแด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 
ควายของเจ้าควายของเจ้าควายของเจ้าก็จังว่าควายของเจ้าควายของเจ้านอนอยู่ในตมถ้าเอามือไปงมสิเห็นอย่างมันแดง
แต่ดีแด แต่ดีแดแต่ดีแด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 ควายของข่อยควายของข่อยก็จังว่าควายของข่อยควายของข่อยก็จังว่าควายของข่อยละนอนอยู่ในตมควายของข่อยละนอนอยู่ในตมบัดเอามือไปงมหางสีแกแด แต่ดีแดแต่ดีแด